สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ <laughs> ค่ะหนูวันนี้วันที่ สามสิบ เอ่อ สามสิบพฤษภาคมหกห้านะคะ หนูได้จุดธูป เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ซึ่งทางประเทศไทยก็จะ ตีห้านะคะ ตีห้าแล้วแล้วก็ซึ่ง ตรงกับวันพระสิบห้าค่ำนะคะ ยังไงก็เรามาดูรอดูนะคะโอ้ตัวที่หนึ่งเริ่มโผล่แล้วนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอดูนะคะเราเริ่มเห็นตัวแรกแล้วเนาะ ค่ะยังไงก็ ขอให้ปังๆนะคะงวดนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ตัวแรกมาแล้วนะคะ ตัวแรกหนูเห็นเป็นเลขสามนะคะ เลขสามนะคะตัวแรก ถ้าเพื่อนๆเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ ลองพิจารณาดูนะคะหนูได้ขอ ปู่แล้วแต่ หนูไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะก็แค่สวดขอ สวดในระหว่างจุดธูปนะคะ เป็นคาถาที่ติดมากับ กับธูปนะคะ ค่ะและ เลขสามมานะคะ ค่ะ ในปฏิทินก็มีนะคะสาม สามมีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขปฏิทินด้วยนะคะ ยังไงก็ งวดนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน เฮงๆปังๆนะคะปู่นะ ขอให้ ขอให้ธูปปู่ แตกนะคะสามตัวตรงเลย <laughs> ลูกเพจ เอฟ ซี ทุกคนที่รอคอยเลขธูปปู่อยู่และหนูด้วย ก็ จะได้เฮงๆงวดนี้นะคะงวดที่แล้วหนูก็พลาดนะคะ <laughs> ยังไงงวดนี้ ก็ ขออย่าได้พลาดนะคะ <laughs> ขอให้ปู่ช่วยเหลือ เอ่อคนที่ คนที่ยากจนหรือ มีหนี้มีสินเนาะขอให้ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ปลดสิน ได้เฮงเฮงรวยๆงวดนี้นะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง มิถุนายนหกห้าค่ะ ค่ะตัวที่สองมาแล้วนะคะ เห็นแล้ว หนูคิดว่าเป็นเลขหนึ่งค่ะ สามหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกัน <laughs> ค่ะ ยังไงก็ ถ้าสามตัวแตกงวดนี้นะคะ ขอให้ลูกเจริญเจริญ <laughs> เลขหนึ่งค่ะ อ่า ตัวที่สามมาแล้วนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามหนูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับปู่เราด้วยนะเจ้าค่ะ เลขชัดเจนมากค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินรวมทั้งตัวลูกด้วยนะ ขอบุญบารมีปู่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือทุกคนที่ติดตามปู่นะคะ งวดนี้งวดที่สองนะ งวดที่สองที่หนูจุดธูปปู่นะเจ้าค่ะ งวดแรกก็ปังมาก เข้า เอ่อ หนึ่งสองเนาะ ปู่ให้สองหนึ่ง อ่า เพื่อนๆเห็นเป็น อุ้ย มีเบี่ยงด้วย <laughs> หันหน้านี้ ค่ะ พอดี นี่ อาจจะเป็นเพราะ งวดนี้ไม่ควันนะคะ ธูปหมดแล้วนะ ธูปหมดแล้ว ชัดเจนค่ะทุกตัว อ่า เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆเห็นเป็นตัวไหนคะ ชัดเจนนะคะ ธูปหมดแล้วนะ หนูคิดว่าชัดนะคะ งวดนี้ ไม่เหมือนงวดแรกนะคะ งวดนี้ปู่ไม่ปิดนะคะ ปู่ให้สามตัวเลย ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ เลขห้านะคะ หนูคิดว่าเป็นเลขห้าค่ะ เพราะตรงหาง ดูก็เหมือนเลขหก แต่ตรงหางจะจางๆนะคะ ไม่ชน ไม่ชน ไม่ชนตรงไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปอีกทีค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าค่ะ ตรงหางดูจางๆนะคะ ไม่ชน ไม่ชนตรงข้างบนนะคะ ก็เลยดูเป็นเลขห้านะ หนูก็คิดว่าชัดเจนอยู่นะ ธูปหมดแล้วนะคะ สาธุขอบคุณปู่มากๆนะเจ้าค่ะ สาธุ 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 อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกับเลขปฏิทินนะเจ้าค่ะว่าจะตรงไหม อืม โอ้ย ค่ะ เลขสามหนึ่งห้านะคะ ไม่มีนะคะ มีแต่เลขสาม สามก็มีห้าสาม สามแปดนะคะ เอ่อ ตรงนี้ มีห้าสามนะคะ เออ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ มีห้าสาม เดี๋ยวหนูวงให้นะคะ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภเรานะคะ งวดนี้ไม่พลาดเนาะ มีห้าสามนะคะ มีห้าสาม สามหนึ่งไม่มี ก็ห้าหนึ่งไม่มีนะคะ อ่า ไม่มี แต่ห้าหนึ่งมีอยู่งวดวันที่สิบหกนะคะ หรือเราจะ เพราะบางทีมันออกล่วงหน้านะคะ งวดวันที่สิบหกนี้ มีทั้งห้าหนึ่งและห้าสามนะคะ เดี๋ยวหนูวงให้เลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ เอา เพื่อนๆดูออกเนาะ <laughs> หนูไปวงเส้นตรงเลขห้านะคะ มีห้าหนึ่งและห้าสามนะคะ ส่วนสามหนึ่งนั้น ไม่มีนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมซื้อไปกลับนะคะ <laughs> ซื้อติดไว้ก็ได้นะคะ สามหนึ่ง สามหนึ่งน่าจะตรงกับเลขทะเบียนรถหนูอยู่นะคะ โอเคนะ ขอให้ทุกคนรวยๆค่ะ เฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ